สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นโดนๆ โปรโมชั่นต้อนรับประจำเดือนวันแม่กันนะคะ เดือนสิงหาคมนี้ค่ะ มีสินค้าดีๆ หลายตัวเลยนะคะ ที่ครั้งนี้เอามาลดราคาแบบถูกมากๆ ถูกสุดๆเลยนะคะ ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะคะ เพียงสั่งซื้อขั้นต่ำ3ผืนสินค้านะคะ เป็นสินค้า Made in Thailand นะคะ เป็นสินค้าคุณภาพดีไม่ได้มีตำหนิอะไรนะ สินค้าเกรด A เลยค่ะ มีหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มชิลล่าพิมพ์ลายนะคะ ผ้าห่มโพลีบัวพิมพ์ลายแบบนี้ หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นถุงนอนนะคะ ถุงนอนปลากระเบนของเรา แล้วก็จะมีสินค้าอีกหลายตัวเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นี้ของเราเลยค่ะ ในเว็บไซต์นี้ของเรานะคะ จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ราคาโปรโมชั่นต่างๆ แล้วก็สินค้าที่ร่วมรายการทุกตัวเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ Line Official ของบริษัท Fashion Home Tech ของเราได้เลยที่นี่ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาติดต่อเราได้ที่เบอร์ 0833459000 ค่ะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์ 0627181155 ค่ะสำหรับวันนี้พลอยก็ลาละค่ะ มาช็อปกันเยอะๆนะคะ